สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะมา ย่อๆ พอได้ใจความนะครับในเรื่องของการดูแลข้ออักเสบที่เราเรียกว่าเกาต์นะครับแล้วก็จะมีภาวะอีกอันหนึ่งทึ่งซึ่งจะใกล้เคียงกันอาการคล้ายๆกันเขาเรียกว่าเกาต์เทียมหรือว่าสูโดเกาต์นะครับคำว่าสูโดเกาต์นี่คือเกาต์เทียมจริงๆแล้วสรุปอย่างไวก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ยเกาต์เนี่ยมักจะเป็นที่บริเวณ ข้อหัวแม่เท้าอันนี้เป็นหลักเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นถามว่าข้ออื่นๆก็มีได้เช่นกันแต่วิธีการปฏิบัติตัวก็คือว่าห้ามนวดเด็ดขาดเลยครับนะหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจว่าถ้ามันปวดอักเสบข้อแล้วเนี่ยให้นวดได้เลย พบว่ายิ่งนวดยิ่งแย่ยิ่งนวดยิ่งแย่นะครับคือปกติเท่าที่หมอเจอมานะครับสามวันเท่านั้นนะนะก็มักจะดีขึ้นถ้าไม่นวดถ้าไม่นวดนะครับทีนี้บางคนเนี่ย นวดเค้นจน มันเกิดการช้ำขึ้นมาเนี่ยบางทีเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์เนี่ยก็ยังไม่หายเพราะฉะนั้นเรื่องของเกาต์ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่ๆเนี่ยเรามีอาการอักเสบที่บริเวณข้อหัวแม่เท้าเนี่ยถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนี่ยนะครับห้ามบีบห้ามนวดเด็ดขาดเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีการประคบเย็นได้นะแช่ความเย็นได้และสำคัญที่สุดคือลดการยืนการเดินลงนะครับเพราะว่าการลงน้ำหนักเนี่ยนะครับปลายหัวหัวแม่เท้าตรงนี้ก็จะโดนกดด้วยน้ำหนักด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อาจจะแนะนำให้อย่าห้อยขายิ่งห้อยขาเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งนุบๆเลยนะครับก็เวลานั่งก็นั่งเหยียดขานั่นเองนะครับ ด้วยความที่หมอไม่แนะนำให้นวดนั่นแหละเพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะบอกเออถ้าเราหาอะไรมาพันได้ไหมบางคนเนี่ยมีอาการที่ข้อเนี่ยนะหาละผ้ายืดเนี่ยมาพันได้ไหมก็ไม่แนะนำเหมือนกันเพราะการที่เราใช้ผ้ายืดพันเนี่ยมันจะยิ่งมีการบีบบีบเค้นนะครับทำให้ยิ่งยิ่งแย่ลงนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ สรุปทั่วๆไปก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยเรามักจะยึด คือผู้ป่วยเนี่ยหรือคนไข้เนี่ยก็มักจะเอาผลเลือดเนี่ยมายืนยันกับหมอแล้วก็มาให้หมอรักษานะครับเขาพบว่ายังไงรู้ไหมครับคือปกติเนี่ยค่ากรดยูริกเนี่ยนะครับค่ากรดยูริกเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าเจ็ดถูกไหมครับน้อยกว่าเจ็ดพอมากกว่าเจ็ดปุ๊บเนี่ยหลายคนก็จะแปลว่าเป็นเกาต์ได้นะครับอ่าอย่างสมมุติว่า เขาก็เลยบอกว่าอ่ะสมมุติว่าเราบอกว่าค่ากรดยูริกเนี่ยไม่ควรเกินเจ็ดแต่ถ้าหมอไปเจาะดูแล้วเนี่ยได้ประมาณสิบเนี่ย หมอเป็นเกาต์ไหมอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ สองในสาม สองในสามคนนะครับเช่น สามคนเนี่ยเอาผลเลือดมาให้หมอดูแต่ว่ามีสองคนเนี่ยมีค่ากรดยูริกที่เยอะ ก็ไม่ได้แปลว่าหมอเป็นเกาต์นะครับแล้วก็สองในสามคนนั้นน่ะนะครับก็อาจจะไม่มีอาการปวดข้อเลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นภาวะที่มีกรด ยูริกในเลือดเกินเจ็ดนะครับเช่นเจ็ด แปด เอ่อ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ยเราไม่เรียกว่าเกาต์นะครับเราจะเรียกภาวะนั้นว่ากรดยูริกในเลือดสูงกรดยูริกในเลือดสูงนั้นกรดยูริกในเลือดสูงก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเป็นเกาต์เสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เราเอาไอ้ค่าเลือดกรดยูริกเนี่ยมายืนยันเนี่ยอันนี้เราไม่ใช้นะครับเราเป็นแค่ว่าเอามาประกอบกันเฉยๆนั่นเองทั่วๆไปเนี่ยนะครับผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยเป็นเกาต์ก็เป็นได้น้อยอาจจะเท่าที่จำได้ก็คือผู้ชายเป็นเจ็ดคนผู้หญิงเป็นหนึ่งคนนะครับแล้วก็ ทั่วๆไปแล้วก็ผู้ชายก็มักจะเป็นในอายุสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีคือเป็นอายุน้อยกว่า สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีครั้งแรกนี่ที่จะเป็นถ้าเกินหกสิบไปแล้วเป็นเป็นเกาต์เลยครั้งแรกเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับถ้าเกินหกสิบในผู้ชายอยู่ๆเป็นเอ่อเป็นข้ออักเสบเนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ค่อยเจอว่าจะเป็นเกาต์อาจจะเป็นสูโดเกาต์หรือเกาต์เทียมมากกว่าในผู้หญิงเนี่ยนะครับจะเป็นในอายุมากกว่านะเช่นมากกว่าห้าสิบห้าปีนั่นเองอ่ะอยู่ๆมันเป็นยังไงอยู่ๆคนไข้ก็มาหาหมอแล้วบอกเมื่อเย็นยังดีอยู่เลยนะครับพอตื่นมากลางคืนตอนเช้าเนี่ยรู้สึกว่ามันมันปวดปวดหัวแม่เท้ามากเลยพอสายๆมากขึ้นเรื่อยๆปวดจนแทบจะเดินไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะเหมือนและและทั่วๆไปเนี่ยเกาต์เนี่ยมักจะเป็นข้อเดียวส่วนใหญ่ในช่วงแรกๆนะมักจะเป็นข้อเดียวจะไม่ค่อยเป็น หลายๆข้อพร้อมๆกันยกเว้นแต่ว่ามีอาการเป็นมาหลายๆปีอะไรประมาณนี้นะครับทั่วๆไปเนี่ยเท่าที่เจอนะครับไม่น่าจะเกินสามวันต้องจบนะครับแต่ว่า ก็อาจจะมี paper ยืนยันว่ามักจะหายได้เองโดยที่ไม่ใช้ยาด้วยซ้ำหายได้เองโดยไม่ใช้ยาด้วยซ้ำและห้ามบีบนะครับในเวลาไม่ไม่ถึงเจ็ดวันก็หายแล้วนั่นเองนะครับวิธีการปฏิบัติตัวก็นั่นแหละสัตว์ปีกอะไรต่างๆที่ผลิตภัณฑ์สัตว์ปีกบางคนเนื้อแดงแอลกอฮอล์เนี่ยก็มีปัญหาบางคนนี่กินปลาดุกก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับโอเคอ่ะทีนี้มาเคลียร์เรื่องเรื่องตรงเรื่องของกรดยูริกนิดนึงทีนี้สมมุติว่ามีคนไข้มาหาหมอเนี่ยอยู่ๆเนี่ยก็มีอาการปวดข้อตรงนี้แล้วหมอก็บอกว่าอืมสงสัยเป็นเกาต์นะใช้คำว่าสงสัยเป็นเกาต์แล้วก็คนไข้ก็จะเอาผลเลือดมาให้หมอดูอืมผลเลือดของเราก็ปกตินะคือไม่ถึงเจ็ดด้วยซ้ำไปเขาพบว่ายังไงรู้ไหมครับเขาพบว่า ในช่วงตอนที่เราเป็นเกาต์คือปวดเลยอักเสบเลยเนี่ยค่าเลือดอาจจะปกติก็ได้ค่าเลือดอาจจะปกติก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวกรดยูริกที่มันอยู่ในโลหิตเนี่ยมันมากองกองอยู่แถวแถวนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เอาไอ้ค่ากรดยูริกนั้นมาช่วยในการวินิจฉัยว่าเป็นหรือไม่เป็นเกาต์นะครับเราจะไม่เอาค่าเลือดเนี่ยมาแปลผลในตอนที่เราปวดในตอนที่เราปวดนะครับโอเค จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะรักษาเนี่ยนะเออมันจะมีภาวะอีกอันหนึ่งก่อนที่หมอจะเล่าให้ฟังเขาเรียกว่าสูโดเกานะครับคำว่าสูโดเนี่ยแปลว่าเทียมนะครับเกาเทียมเกาเทียมก็คือเป็นเป็นอาการปวดข้อ ชนิดหนึ่งเหมือนกันปวดข้อชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับเอ่อที่เราเรียกว่าเกาเทียมนี่แหละแต่ว่าแทนที่มันจะเป็นที่เข่าที่หัวแม่เท้าเป็นหลักเนี่ยเอ่อเขาพบว่ามันมักจะเป็นที่เข่า เป็นหลักมักจะเป็นที่เข่ามากกว่าข้อเท้าเป็นหลักแล้วก็อายุเนี่ยมันจะมากกว่าคนที่เป็นเกาต์นะครับคนที่เป็นเกาต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็น สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีในผู้ชายแต่ถ้าในผู้ชายเนี่ยนะคนที่จะเป็นเกาต์เทียมเนี่ยก็มักจะอายุมากกว่าหกสิบขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าเราไปเจาะเลือดดูนะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวกับกรดยูริกเลยนะครับเกาต์เกี่ยวกับกรดยูริกที่มากหรือไม่มากแต่สูโดเกาต์นี่ไม่เกี่ยวกับกรดยูริกเลยมันเป็นผลึกเกลือ อีกชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับทีนี้ก็ เวลาที่ปวดของเขาเนี่ยเขามักจะมี เวลา ปวดเนี่ยนานกว่า มักจะนานกว่า เกาต์นะครับเพราะเกาต์เราบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ได้ไปกินยาเนี่ยมันก็หายได้ในเจ็ดวันใช่ไหมครับแต่ไอ้ตัวสูโดเกาต์หรือเกาต์เทียมเนี่ยมันอาจจะเป็นเดือนๆได้เลยเหมือนกันแล้วก็อาจจะทำให้เราเขวว่าเอ๊ะเขาเป็นรูมาตอยอะไรหรือเปล่านะครับอันนั้นเราจะบอกว่าเอ๊ะจะแยกกันยังไงมันแยกยากเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราบอกว่าเกาต์มักจะเป็นที่หัวแม่เท้าเป็นข้ออื่นได้แต่น้อยนะครับเป็นเข่าได้แต่น้อยแต่ซูโดเกาต์เนี่ยมักจะเป็นที่ข้อเข่านะครับตัวนี้จะเป็นอายุน้อยอันนี้จะเป็นอายุมากกว่าแต่ถ้าจะแยกกันจริงๆก็คือจะต้องเจาะน้ำนะครับสมมติว่าเรามีข้ออักเสบอยู่เนี่ยใช้เข็มเจาะดูดออกมาแล้วก็ส่องดูผลึกเกลือดูว่าเป็นประเภทไหนนั่นเองนะครับอ่ะวิธีการรักษาต่างกันไหมเขาบอกในช่วงแรกๆเนี่ย ก็คือใช้ยาต้านการอักเสบอยู่แล้วใช้ยาต้านการอักเสบอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นในกรณีของเกาต์เนี่ยนะครับก็ใช้ อินโดเมทาซินอันนี้เป็นเป็นยาส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ บางคนก็อาจจะใช้โคจิซินอันนี้ก็เป็นตัวยาหลักๆที่เราใช้กันตัวใดตัวหนึ่งนะครับตัวอินโดเมทาซินเนี่ยก็คือเป็น เอ็นเซด ชนิดหนึ่งคือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ เอ็นเซด N ก็คือ non non แปลว่าไม่นะครับ said ก็คือสเตียรอยด์ก็คือเป็นยา anti นะครับต้านการอักเสบนะครับ anti inflammation drug ต้านการอักเสบที่ non คือไม่ใช่สเตียรอยด์อันนี้คืออันหนึ่งทีนี้ไอ้เจ้าสูโดเกาเนี่ยนะครับเราก็ใช้ เอ็นเซด เช่นเดียวกันใช้ เอ็นเซด แต่เราจะไม่ใช้โคจิซินเราจะไม่ใช้โคจิซินเป็นหลักนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นในระยะแรกแล้วก็ไม่บีบไม่นวดเช่นเดียวกันนะครับแช่น้ำอุ่นแช่น้ำเย็นประคบเย็นได้แล้วก็หยุดพักการใช้งานนะครับแล้วอย่าไปห้อยขาอย่าไปห้อยขานานทีนี้มันจะมีหลายๆเคสเหมือนกันที่หมอเจอว่าเขาบวมเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการน้ำคัดหลั่งอะไรต่างๆที่มันออกมาจาก ตัวข้อเข่านะครับหรือว่าดูดออกมาเนี่ยมันทำให้ ข้อเข่าเนี่ยยุบบวมคือลดลดการตึงการบวมได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่หมอจะใช้บ่อยนั่นเองถามว่าเกากับเกาเทียมเนี่ยหายขาดไหม เอ่อเกาต์เนี่ยไม่หายขาดถือว่าเป็นโรคประจำตัว แต่ว่ามันจะกำเริบหรือไม่กำเริบอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับสูโดเกาต์เนี่ยไม่ได้หายขาดอยู่แล้วเพราะอะไรไหมครับเพราะปัจจัยของสูโดเกาต์เนี่ยหรือเกาต์เทียมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอายุ ยิ่งอายุมากก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเป็นมาก โดยเฉพาะคนที่มีประวัติข้อเสื่อมเนี่ยก็มีโอกาสจะเป็นได้เช่นเดียวกันนะครับไม่มียาป้องกันเลยนะครับอย่างกรณีของเกาต์เนี่ยเราอาจจะเป็นการใช้ยาลดกรดยูริกใช่ไหมครับอัลโลพิรินอลแต่สำหรับสูโดเกาต์หรือเกาต์เทียมนั้นไม่มียาป้องกันคือไม่มียาป้องกันทำให้อายุมันมันไม่มากขึ้นอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็สรุปแล้วก็คือคงจะได้รับรายละเอียดจากการที่หมอบรีฟสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องเกาต์กับสูโดเกาต์และวิธีการปฏิบัติตัวนะครับ